วันนี้นะคะเราจะมาเปิดความลับในโทรศัพท์ของพ่อต่อหน้าแม่เลยดีกว่า เจ๊หมวย
เฮ้ย
เจ๊หมวยสวย
สวยแม่ไม้
พ่อพิมพ์เป็นเหรอ
เมมอย่างนี้เลยเหรอ
พ่อเมมอย่างนี้เหรอ
อันนี้พี่หมวยพอรู้ไหมคะว่าพ่อมีภรรยาแล้วอะค่ะพ่อมีเมียแล้ว
ไม่นะก็พ่อไม่เคยบอกอ่ะ
ตัววันนั้นถามเขาใช่ไหมว่าเติมเงิน IQ Option ทำไง
เออใช่วันนั้นที่เขาเล่นอะแล้วมันเติมบางทีมันไม่ได้
นี่เข้าไปตรงนี้ไง เนี่ยบัญชีเงินจริงคลิกเข้าไปเลยแล้วมันก็จะไปหน้าให้เรากรอกว่าเราจะใช้บัตรอะไรวีซ่ามาสเตอร์การ์ดธนาคารไหนน่ะเราก็ใส่ไปแค่นั้นเองกรอกให้หมดแล้วมันก็จะส่ง OTP มาที่โทรศัพท์ยืนยันแค่นั้น เงินเข้าเห็นไหมเข้าแล้ว เนี่ยเข้าแล้วขั้นต่ำ$10 $10มาไหนๆก็สอนแล้ววันนี้เล่นให้ดูอีกสักตาหนึ่งแล้วกันนี่นะครับก็คือหน้าต่างของ IQ Option นี่เราเลือกเป็นบัญชีเงินจริงนะในการเทรด เราก็เลือกได้จะเทรดอะไร Forex หุ้นคริปโตไหมเราเอาเป็นดิจิตอลดีกว่าถ้าเรามั่นใจเราเลือกไปเลย ว่าขึ้นหรือลงแค่นั้นเอง นี่ไง เราแค่เลือกว่าขึ้นหรือลงแล้วเราเลือกว่าขึ้นมันถูกต้อง กำไรบวกมาแล้วก็มีค่าคอมมิชชั่นนิดหน่อยแทงไป60ได้ 59.53
ก็โอเค
โอเคนี่นะครับแค่นี้เราก็ได้กำไรแล้วนี่แหละคือแอป IQ Option
ใช่
ถ้าอยากเล่นกดที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับไปศึกษากันให้ดีด้วยก่อนจะเล่นนะ
ใช่เพราะว่าไม่มีอะไรได้มาง่ายๆมันไม่ใช่การพนันแต่ว่ามันต้องใช้การศึกษามีคนเล่นได้เยอะแยะแล้วก็เป็นสิ่งที่ถูกกฎหมาย
ใช่ก็ไปกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็กดเข้าไปมันจะมีบัญชี demo ให้เล่น 10,000 ดอลลาร์เล่นไปเลยเทรดให้เก่งนะครับ
ไปลองกับบัญชีที่มันไม่ใช่เงินจริงของเราไปก่อน
ใช่
เอาให้คล่องเอาให้คล่องแล้วค่อยไปเล่นของจริง
โอเค ไปดูคลิปกันเฮ้ยเพื่อนนายไปเอาสัญลักษณ์เท่ๆพวกนี้มาจากไหนวะฉันอยากได้มั่งจังเลย
เอา นายก็แค่สมัคร Membership ของช่อง Ozrealman เริ่มต้นแค่30 บาทแค่นี้นายก็ได้สัญลักษณ์เท่ๆอย่างนี้แล้ว
กราบสวัสดี
เพิ่งมาโทษที
ครับเพิ่งมาเดี๋ยวมึงจะดีใจเหี้ย
ถามหน่อยว่าตั้งแต่
ตั้งแต่
มึงไอ
ตั้งแต่กูไอ
วัณโรค
กูก็เป็นวัณโรคไม่ใช่จะบอกว่ากี่เดือนแล้วนะที่เราซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่
อุ้ย
สี่
ได้เหรอสี่เหรอ
เฮ้ยเยอะไปเปล่า
ก็แบบ2 เดือนประมาณ2 เดือน
3 เดือน
2 เดือนครึ่ง
ตีสัก3 เดือนแล้ว
เราอ่ะเป็นบุคคลที่บาปมากนะครับเราทำให้พ่อเปลี่ยนไป
เครื่องนี้นั่นเองแกแบบว่าติดแบบเล่น
เนี่ยติดอยู่เงี้ย
อ๋อ
เดี๋ยวนั้นกาว
พี่เยจะเป็นคนลง TikTok ให้พ่อเนาะเพราะว่าต้องคัดกรองก่อนไม่อย่างนั้น
โอ๊ย ถ้าเยอะไม่ทำอ่ะบิน
เดี๋ยวก็ทำที่เนี่ยอะไรที่มันผิดกฎ
คือไอโออ่ะมันเคยได้ยินพ่อดูอะไรก็ไม่รู้ในยู
ไม่ใช่ได้ยินไม่ใช่แค่ได้ยิน
เยอะแยะ ทำไม
ผมผ่านตามาแล้ว
ไม่เป็นต้องทำพ่อ
ผมบอกเลยว่าคุณอย่าเข้าดีกว่า
วันนี้เราจะมาเปิดความลับในโทรศัพท์พ่อกัน
ไอ้เหี้ย อะไรวะ
จับว่าอะไร
อยู่ก็เหมือนที่
วันนี้นะคะเราจะมาเปิดความลับในโทรศัพท์ของพ่อต่อหน้าแม่เลยดีกว่า มันอาจจะพีคไม่พอเราต้องขอสร้างสถานการณ์นิดนึง
แต่ตอนนี้กูจะไม่บอกกูจะไว้ตรงท้าย
ใช่
พ่อจะได้ดูเป็นคนเลว
เขาเห็นแต่หน้าปกแล้ว
เฮ้ยให้ดูแบบว่าพ่อเป็นคนเลว
เป็นคนลามกจกเป๊ะ
พ่อเนี่ยแอบคุยกับกิ๊กในนี้
แอบเติมเงิน
โดยการที่มีเบอร์ที่พ่อโทรบ่อยมากเมื่อกี้จะทำการรัวกระหน่ำเข้าเบอร์มือถือ
เบอร์กูเลย
สร้างยุทธปลอมสร้างยุทธปลอม
เบอร์มือถือโอ
กูต้องดัดเสียงเป็นผู้หญิงด้วยป่ะเนี่ย
ไหนไหนลองดิ มึงอะ เกลียดมาก
เมมชื่อก่อนชื่อว่าอะไรดี
พ่อเขาชอบแก่ๆหรือชอบสาวๆเฮ้ยที่เขา
ชื่ออะไรอะไรอะไร
ได้ นี่มึงมาเข้าอะไรคิ้วน่ะ
ขอโทษทุกคิ้วเลยสัส
เอาใครเอาใครเอาใคร
เจ๊หมวย
เจ๊หมวยแล้วนะ
เจ๊หมวย
อ๋อ
ชื่อโบราณโบราณอ่ะ
คุยกับรุ่นแบบรุ่นใหญ่เหมือนกันใช่ไหม
ต้องรุ่นใหญ่ด้วยกัน
เจ๊หมวยสุดสวยหน่อย
ไม่บอกว่าข้าวหมวยนี่คะ
หวยโบราณ
เจ๊หมวยสุดสวย
ไม่ถูกแล้วไง
เจ๊หมวยสวยเป็นไม้
เจ๊คนอะไรเป็นชื่อเจ๊หมวยสุดสวย
นี่ก่อนเจ๊หมวยสวยแม่ไม้
โอเคโอเคพิมพ์ด้วยว่าแล้ว
โอ้โหนี่ยังไม่ได้เหี้ยเลย
วงเล็บจะลืมไหมคนไหนเอาแล้วเดี๋ยว พิมพ์ด้วยพิมพ์ด้วย
ด้วยมึงก็พิมพ์เจ๊หมวยเอาเลย
ชื่อว่าเจ๊หมวยสวย
หมวยนี่ไม่มีตัวตนนะครับ
เป็น
เมคขึ้นมานี่เป็นตัวนี้
ในรายการเราจะแกล้งโทรหาเจ๊หมวยคนที่จะเป็นเจ๊หมวยก็คือเมียพี่อ่ะเมียพี่มึงเอาโทรศัพท์มึงไปไว้กับเมีย
ได้
พี่ชาติเลย
ได้เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่เจ๊
เจ๊หมวยนะคนจีนนะ สัตว์แหล่งใต้มาเลยไม่เอานะ
ฮัลโหล
โลกยังแข็ง
ไอ้แม่แบบนี้ พี่เจี๊ยบวันนี้พี่เจี๊ยบสมบทเป็นเจ๊หมวยเมียน้อยพ่อ
เดี๋ยวโทรมาว่าแต่ว่าเกลียดแหล่งใต้ละเจ๊หมวยชื่อชิ้น
แต่พี่ต้องคุยเซ็กๆหน่อยนะ
แบบว่าแนวหนุ่มจ๋าสาวจีบกัน
รถติดขาขยับรถออกให้
ทีนี้เดี๋ยวเราเอามือถือพ่อไปคืนพ่อ พ่อ คือมือถือ ไปไป แม่ไปด้วยฝากไอ้ตัวเล็กไว้กับพี่โบก่อน
โดนเล่าล่ะ
โอเคเดี๋ยวเข้าสู่รายการกันเลยกัน
เอาแม่ทางนู้นแม่ทางนู้น
แม่ทางนี้แล้วอะไรเขาวะเนี่ยเขานั่งนี้
ปล่อยไปเข้าไปครับ
เพราะว่าวันนี้เราเข้ามาอยู่ในทุ่งอะไรนะทุ่งอะไรเนี่ยซากุระเมืองไทยนะครับ
ไม่ใช่ทุ่งลาเวนเดอร์เหรอ
วันนี้เป็นรายการที่ขอดูโทรศัพท์พ่อหน่อย
โทรศัพท์เก็บแล้ว
ซ่อนอีกแล้วไปเอาโทรศัพท์มาซ่อนเก่ง
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ไวเลย
เห็นไหมแป๊บเดียว
ผมวิ่งไปเอาให้ก็ได้อยู่ไหนพ่อ
เนี่ยอยู่ในกระเป๋าข้างหน้า
อยู่ตรงไหน
เดี๋ยวมีความลับเห็นไหมต้องมีความลับแน่ๆ
อ๋อกระเป๋าแถวหน้ารถที่เดิมใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เราต้องมีความลับแน่ๆ
กระเป๋าอยู่ไหนอ่ะ
เวลาที่ไม่สมควรเอาไปกลัวไปเอาไปวัดเอาไปทำไม
เห็นไหม
อ๋อเคยเอาโทรศัพท์ไปวัดด้วยเหรอ
เอาโทรศัพท์ไปวัดเห็นไหม
คุณเริ่มเล่นโทรศัพท์เครื่องนี้มากี่เดือนแล้ว
นั่ง
เฮ้ยทำไมระแวง
กูเป็นห่วงโทรศัพท์น่าดูเลย
เดี๋ยวจะไปไหน
เอาจะนั่ง จะนั่งไม่นั่ง
มีความลับที่อยู่ในใจ มีความลับที่อยู่ข้างใน
ไอ้เหี้ยรอฉากนี้มานานมาก
เหี้ย
แม่ง
เขายิ่งว่ากูเป็นสถุนหมาอยู่
พ่อเมื่อกี้เต็มๆเลยในกล้องไม่นั่งมันนึ่งอีกนะ
ห่วงอะไรหนักหนาก็โทรศัพท์เนี่ย
โอ้ยโอ้ยทำร้อนมาแล้วมาแล้ว
ตัวเองอะมานั่งทางนี้เหยียบมาหน่อย
เป็นพะวงหน้าดูเลยครับ
ไปอยู่ใกล้แม่นู่น
พ่อเล่นโทรศัพท์เครื่องนี้มากี่เดือนแล้ว
ก็น่าจะประมาณ2 เดือน
3 เดือนนะต้องถามก่อนว่าหลังจากที่เปิดประสบการณ์ใหม่ในการมีโทรศัพท์เขาเรียกอะไรสมาร์ทโฟน
เป็นไงบ้าง
เบิกเนตรแล้วเนี่ยความรู้สึกเป็นไงบ้างว่าโลกนี้มันกว้างขึ้นแล้วได้รู้จักคนมากขึ้น
ไม่ได้กว้างเลย
เหรอ
แต่เพียงแต่ว่ามันมีแล้วมันก็ใช้ให้มันเป็นประโยชน์แต่ถามว่าสำหรับพ่อกว้างไหมไม่กว้างเลยก็ยังไม่รู้เรื่องหรอก
แม่เคยรู้ป่ะเนี่ยว่าในโทรศัพท์
ความลับ
ความลับในโทรศัพท์พ่อมีอะไรบ้าง
TikTok เยอะ
ไม่ค่อย เดี๋ยวเรา
รีบพูดก่อนเลยนะ
พูดก่อนเลย
เอาแอปอะไรกันดีกว่าเอา TikTok กันดีกว่าเพราะว่าหลายๆคนอาจจะรู้ว่าพ่อเล่น TikTok
One eternity later.
เรามาดูแอป TikTok ของเขาก่อน TikTok ของเขาเดี๋ยวเรามาดูก่อน account ของเขา account ของเขาก็จะเป็นคุณบุญยังกิจเจริญนะคะชื่อว่าบุญยัง
ใช่ใช่
สารพันสารพัดสารเพ
ใช่เขาดังนะนี่ดูคนดูแต่ละคลิปไม่ต่ำกว่า 200,000 ลองดูคลิป TikTok พอสักหนึ่งคลิปนะ
คลิปไหนที่บูมสุดเปิดคลิป
เอา
แรงที่สุดเลย
คนดูเยอะที่สุด
1 ล้าน
1.4 ล้าน
เฮ้ย
ดู
แต่แม่
นี่มันโลโซจักรยานสีแดงนี่ว่า
เน็ตไม่ดี
นี่นี่โอ้โห
นี่แค่นี้
คำเขานี่คมจริงๆ
ไม่ได้มีสาระ
ไม่ได้มีอะไรเลย
สาระเลยไม่รู้ทำทำไมทุกวันนี้ต้องผ่านการคัดกรองจากกูก่อนในการลง TikTok ได้นะเพราะว่าบางทีส่งมาแบบว่าแม่นั่งแหกอยู่บนโซฟาอะไรอย่างเงี้ย
มีด้วยเหรอ
หมายถึงพ่อเล่าเรื่องอะไรอะไรนะ
เชิญนั่งเฮียก่อนครับแม่ล้างบ้านเดี๋ยวเปิดดูครับ
แล้วคือกูพยายามบอกพ่อแล้วว่ามันลงไม่ได้แล้วพ่อก็จะบอกว่ามันลงได้เนี่ยคนอื่นหยาบกว่าพ่อเยอะแยะเขายังลงได้เลยทีนี้มาดูคนที่พ่อเขาไปติดตาม
อันนี้สำคัญ
มีแค่8คนนะคะ
คัดเลือกมาเท่านั้น
ใช่จะบอกว่าใน TikTok ของพ่อมีคนติดตามพ่อเนี่ยแสนกว่าคนนะคะแต่ว่าในที่พ่อเขาเลือกที่จะติดตาม
ไม่รู้ว่ามือลั่นหรือกดผิด
ใช่
แล้วไปตามเขาทำไมอ่ะ
ใครบ้างอ่ะ
มาสเตอร์สกินนะคะ
เขาใครอ่ะ
ขายครีมแน่เลย
เป็นเด็กสาวอายุประมาณ18
พ่ออันนี้พ่อกดติดตามเพราะอะไร
ติดตามอะไร
อ้าว
เหมือนพ่อไม่รู้ของพ่อมือไปโดน
พ่อไม่รู้แน่เลย
เนี่ยส่วนใหญ่เป็นเด็กๆผู้หญิงเห็นไหม
เฮ้ย
ทำไมมันกดผิด
ไปกดตามเขาทำไมอ่ะ
แต่เด็กผู้หญิง
โอ้นี่ถ้าเข้าคุกออกมาก็ไม่มีชีวิตเหลือแล้ว
ทีนี้แอป TikTok ไปแล้วดูแอปสำคัญต่อไป YouTube พ่อดูบ่อยใช่ไหม
YouTube อยากเข้าดีกว่า
ทำไม
ผมเคยเห็นมาแล้ว
มันเกิดอะไรขึ้น
ไหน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 มันดูอย่างนี้
มันจะอยู่อย่างนี้
ไหนไหนไหน
ที่โอ้โห เคยดูอ่ะ
ต่อไปเลยป่ะ
จริง
พ่ออาจจะไม่รู้ว่า YouTube มันสามารถดูประวัติได้ว่าคุณเคยดูอะไรบ้างเราจะไปดูประวัติของพ่อก่อน
แย่แล้วพ่อแย่แล้ว
เขารู้หมดนะ
เห็นเลยเห็นเลย
อันแรกก็มาแล้วนะ
อะไรคือคลิปอะไร
อันแรกก็มาแล้วนะ
เป็นไงทำยังไง
ไปจ้ะ
อันน่ะ
ไอ้
เหมียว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 
ไม่บอกอ่ะ
อยากจะขย้ำ
ขยี้ใจยังเหลือเกิน
ไหนแม่ทำงี้ใส่พ่อ
น้องแมวเหมียว
แมวป่าแมวป่า
จะรับได้ไหมถ้าถึงวันนั้น
ทางบ้านอ้วกกันยับเลย
ต้องบอกเลยว่าพ่อนี่เขาเนี่ยเห็นไหมส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงเต้นเขาชื่นชอบจริงๆนะทำไมคนถึงชื่นชอบผู้หญิงเต้นขนาดนี้
เขาชอบมานานแล้ว
เขาชอบจังหวะ
รถแห่ก็มีรถแห่เขาก็ดูเป็นไงเนี่ยพ่อเขาชอบ
น้องไฟช็อตนี่หว่า
อันนี้ก็คือประวัติที่พ่อเขาดูบ่อยๆทีนี้เรามาดูอันนี้ก็ได้เบอร์โทรศัพท์ของพ่อว่าเขาโทร
สำคัญสำคัญ
เบอร์โทรออกเบอร์โทรออก
อันนี้ให้สารภาพก่อนกิ๊กเลิกสาวๆมีไหม
ไม่มี
ไม่มี
ต้องสารรูปแล้วล่ะ
สารภาพ
เรามาดู10เบอร์แรกที่พ่อโทรบ่อยก่อนเบอร์ที่10
เบอร์แปลกล้วนเลย
เบอร์ใครไม่รู้
เบอร์ใครไม่รู้
ดูประวัติการโทร
กลับไปไหม
โทรกี่นาที
เดี๋ยวดูประวัติการโทรคุยไม่บ่อย
เนี่ย
แปลว่า
มาหากูแล้วเนี่ย
แปลว่าน่าจะโทรกันเรื่องงานอาจจะไม่มีปัญหาอันนี้คนเบอร์ที่2นี่ก็คุยครั้งเดียว
ธรรมดาธรรมดาอ๋อไม่ติดโผนี่ไม่ติดโผ
ไม่ติดโผเบอร์ที่3
บันทึกอย่างนี้ใช่เหรอ
เบอร์ที่3
อ้าวพ่อไม่รู้เนี่ย
คุย2ครั้งเริ่มบ่อยขึ้นมานิดนึงล่าสุด
เจ๊หมวยเจ๊หมวยเอาละเอาละ
เจ๊หมวยแล้วกดเข้าไปดูก่อน
เจ๊หมวยสวยแม่ไม้แม่อะไรน่ะแม่หม้อ
เจ๊หมวยอะไรวะ
เจ๊หมวยใครวะ
เจ๊หมวย
เฮ้ย
เจ๊หมวย
สวยแม่ไม้
พ่อพิมพ์เป็นเหรอ
เมมอย่างนี้เลยเหรอ
เมมอย่างนี้เหรอ
นี่
หายแล้ว
แล้วดูประวัติการโทรบ่อยมากโทรหาเขาฝ่าย
ทีละชั่วโมงชั่วโมงชั่วโมงเลยเนี่ย
ใช่โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาคือใครเจ๊หมวยสวยแม่ไม้นะ
เฮ้ยได้เหรอเขาจะเสียหายป่ะเนี่ย
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีจ้า
ฮัลโหลนี่ใครอะคะ
สวัสดีครับ
พี่หมวยจ้า
ตอนนี้ถ่ายรายการอยู่นะครับ
พี่หมวยพ่อใคร
เอาแล้วหลอน
หมวยไหนอะ
หมวยไหนอะ
ฮัลโหล
เข้ามาได้แล้วเดี๋ยวไม่ได้ยิน
หมวยพี่ยังติดต่อใน TikTok อ่ะจ้า
อ๋อมาจาก TikTok เหรอ
ใครพ่อยังไม่รู้เรื่องเลย
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย
เขาคุยอะไรกับพี่บ้างครับ
ก็หลายอย่างหลายเรื่อง
เช่นเรื่องอะไรบ้างครับ
เอาเรื่องไหนก่อนดีเนาะ
ไม่มีชู้สาวป่ะครับเนี่ย
ก็นิดนึง
เขา
นิดนึง
พี่ตาตรงหลังพี่
อ้าว
เขาพูดยังไงเขาพูดยังไง
พ่อ
เวลาเขาโทรไป
อะไรวะอะไรวะ
ไม่รู้
เขาทิ้งโทรศัพท์เลย
มันไม่โทรศัพท์ได้ไงพ่อยัง
นี่มีพี่รุ้นด้วยเนี่ยวางโทรศัพท์ทิ้ง
อันนี้คุยกันมานานหรือยังอะคะ
ก็สักพักนึงแล้วแหละ
ใครวะ
อ๋ออันนี้พี่หมวยพอรู้ไหมคะว่าพ่อมีภรรยาแล้วอะค่ะพ่อมีเมียแล้ว
ไม่นะก็พ่อไม่เคยบอกอะก็พ่อไม่เคยบอกอะ
เพื่อใจเอาไว้ก่อนเธอยังไม่สาย
เสียง
จำเสียงได้แล้วเสียเจี๊ยบ
ไม่ใช่พี่เจี๊ยบอยู่นู่นนะ
ไปเรียกพี่เจี๊ยบมาก็ได้
ไปเรียกพี่เจี๊ยบมาก็ได้
รู้ใจเขาใช่ไหม
ทั้งที่ผิดก็ยังรอ ไม่เข้าใจ
เรามาดูรูปดีกว่า
ใครกะ
รูปที่พ่อเขามีไว้
อ๋อรูปในสต็อก
มึงเอาอีกแล้ว
เทปรูปเป็นด้วยเหรอ
วันนี้มึงจะมาหาเรื่องอะไรพ่อมากมายเนี่ยเดียว
รูปแรกเจ๊หมวยมาก็ไม่รู้เนี่ย
เข้าไปเลย
อุ้ยอาจจะใช่
เนี่ยเจ๊หมวยหรือเปล่า
พ่อ save รูปเป็นด้วยเหรอ
โอ้ยเนี่ย
บัลเลอร์
นี่
โอ้
แม่ไม่ได้หรอ
มึงอย่าลบทิ้งนะ
เอาขึ้นให้ด้วยนะเอาขึ้นให้ด้วยนะ
เป็นคนบันทึกเองบอกอย่าลบทิ้งนะ
ตัดหน้าพ่อซุกนมด้วยนะ ตัดหัวพ่อซุกนมด้วยนะ
จริงๆเข้าไปเลย
ไปเอารูปเขาขึ้นได้เหรอใคร
นี่เจ๊หมวยเหรอ
พ่อเบื่อยังเนี่ยพ่อเบื่อยัง
ให้ยิ้มต่อ
อยากรู้ไหมเจ๊หมวยหน้าตาแบบไหน
อ่ะ
ขอหาเจ๊หมวยก่อน
จริงแล้วเหรอ
เดี๋ยวไป
หมวย
เจ๊หมวยไม่รับ
ไม่รับแล้ว
ว่าเจ๊หมวยไปแล้ว
เจ๊หมวยเดินไปคนมาขบอ่ะ
เจ๊หมวยเจ๊หมวยเปิดเร็ว
มาดูหน้าเดี๋ยวเจ๊หมวยนี่ไงเห็นป่ะบอกแล้ว
เจี๊ยบนี่แหละ
แม่มึงอ่ะฟ้าไอ้นั่นน่ะหูก็ดี
แม่แต่แม่
นี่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 ดีนี่ดี
ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่หรอก
ไอ้อย่างอื่นก็ดี
โอ้แม่ก็ดี แม่ก็น่าดูนะโอเคค่ะก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะอย่าลืมกด
ต้องบอกก่อนว่า
อัมเล่น
อัม
เล่นแต่ว่ารูป
แต่รูปอะจริงรูปอะจริง
เฮ้ยแต่พ่อไม่รู้จริงนะ
รูปอะจริงรูปแม่ไอ้
มัน
ไม่ล็อกไว้
มันอาจจะโดนอาจจะโดน
พ่อต้องไปดูแล้วพ่อกดขอบมา
มืออาจจะโดน
ใช่
พ่อไม่รู้จริงๆว่าโทรศัพท์มันประวัติได้
วันหลังดูโทรศัพท์
เผื่อมีแบบหุ่นเหมือนพี่วิทย์มาพ่อแม่
ของแม่เขาไปเอามาดูได้เลยเยอะต้องเยอะแน่ เขาบอกแล้วพอลงฝรั่งก็มี
ของแม่ไปดูได้เลยหวย
โอเคค่ะไปแล้วค่ะก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะโอเคไปแล้วค่ะไปแล้ว
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
EP หน้าไปดูของหู
โอ้ ออกไม่ได้สักอย่างเลย
โอ้โหวันนั้นลงไปเหมือนดำดิ่งำแม่งวันนั้นขู่ส่งมือถือมาให้บอกเยียวแก้
เข้าไปห้องน้
ดำมืดดำมืด
โอ้ใจแบบลงไปอยู่
ดำมืดเลย
โอเคไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
ไปแล้วครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ